กลุ่มทะลุแก๊ส ชูสามนิ้ว วนรอบเมรุ ส่งน้องวาฤทธิ์เหยื่อกระสุนปริศนาดินแดง เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ที่วัดน้อยสุวรรณาราม หรือวัดคลองเก้า ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ ในงานฌาปนกิจศพนายวาฤทธิ์สมน้อย ที่ถูกกระสุนปริศนา ยิงเข้าที่ลำคอ ต้องเข้ารักษาตัวนานกว่า สอง เดือน ในโรงพยาบาล ก่อนที่จะเสียชีวิต ในขณะที่ไปร่วมชุมนุมทางการเมือง ที่สามเหลี่ยมดินแดง เมื่อกลางเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานั้น โดยมีพันตำรวจเอกทวีสอดส่อง สังกัดพรรคประชาชาติ นายวรชัยเหมะ สสพรรคเพื่อไทย นายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์ พร้อมด้วยสสพรรคก้าวไกล กลุ่มคนเสื้อแดง และกลุ่มวัยรุ่นทะลุแก๊ส มาร่วมงานประมาณ ห้าร้อย คนเศษ ได้ทำการวางดอกไม้จันทน์ที่บนศาลาสาม หลังจากนั้นก็มีการเคลื่อนย้ายศพลงจากศาลาสาม นำไปขึ้นเมรุ โดยมีกลุ่มสสและกลุ่มทะลุแก๊ส ร่วมขบวนนำศพวนรอบเมรุ โดยการชูสามนิ้วไปจนครบสามรอบ จากนั้นได้นำศพน้องวาฤทธิ์สมน้อยขึ้นไปทำพิธี โดยทางญาติขอไม่ให้ถ่ายภาพศพน้อง ส่วนทางนางสาวนิภาพรสมน้อยมันดา ร้องไห้อย่างหนัก ต้องนำตัวมานั่งพักด้านล่าง เพราะไม่สามารถทนดูศพของน้องวาฤทธิ์ได้ หลังจากนั้นทางด้านของนายแพทย์ทศพร ได้นำกลุ่มทะลุแก๊ส และกลุ่มที่มาหน้าเมรุ ร่วมกันร้องเพลงและถ่ายภาพร่วมกัน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ